สวัสดีค่ะ ครูหมิว จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นะคะทำให้ศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยต้องปิดทำการเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน ทางเรานะคะจึงมีมาตรการป้องกันนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ปกครองดังนี้ค่ะ มาตรการคัดกรอง การเช็คอุณหภูมิร่างกาย การบันทึกบนสมุดบันทึก หรือ คิว อาร์ Code ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี การตั้งจุดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตามจุดต่างๆ การให้นักเรียนล้างมือทุกครั้งทั้งก่อนและหลังการทำกิจกรรม และการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing ค่ะ และในระหว่างช่วงปิดภาคเรียน ครูและบุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรี ได้ดำเนินการทำความสะอาดห้องเรียนโดยการใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดถูฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดทั้งห้องเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอน พร้อมจัดที่นั่งเว้นระยะห่างตามที่นโยบายกระทรวงสาธารณสุขกำหนด และสุดท้ายขอฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยใส่หน้ากากอนามัยให้กับน้องๆนะคะ แล้วพบกันที่ศูนย์การศึกษาพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย